สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ ก็ ผมเนี่ยก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยผมก็ทำงานนะ เลยไม่มีเวลาเนี่ยมาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะทุกคน ก็วันนี้ก็ ผมเนี่ยก็แบบ น้องสาวองค์หญิงเนี่ยเหมือนมาเข้าฝันผมนะทุกคน บอกว่าแบบเขาอยากเจอผมนะทุกคน แบบ คือเขาเนี่ย ที่วันนั้นที่ผมมาหาครั้งเขาครั้งสุดท้ายเนี่ย แล้วอาจารย์เขาเนี่ยเหมือนจะไล่ให้ผมกลับนะทุกคน ผมก็เลยต้องกลับ ทีนี้เหมือนเขาว่า เขาเข้าฝันมาบอกว่าเขาอยากเจอผม เขาอยากขอโทษผมนะทุกคนที่แบบอาจารย์เขาเนี่ยไล่ไล่ให้ไปไล่ให้กลับนะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าวันนี้เนี่ยจะเจอแล้วเจอหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยก็เพิ่งมีเวลาเนาะ แล้วก็เย็นแล้วด้วยทุกคน ประมาณตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้ว ตอนที่ผมถ่ายคลิปนั้นนะทุกคน ผมเนี่ยก็จะขึ้นไปดูนะ ไม่รู้เนี่ยองค์หญิงจะเป็นยังไงบ้าง น้องสาวองค์หญิงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็ขอให้ได้เจอนะทุกคน ครับทุกคนก็ก่อนไปดูคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ลุยกันเลยดีกว่าทุกคน ไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็จะ เดินขึ้นไปหาองค์หญิงนะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้เข้ามาเข้าฝันผมนะทุกคน ก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเจอหรือเปล่านะ ขอให้ได้เจอนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ก็วันนี้เนี่ยก็ขอให้ได้เจอนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยก็แบบ เหมือนอยากอโหสิกรรมให้นะ เพราะว่าผมเนี่ยก็ อาจจะทำอะไรผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ถ้าเราผิดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะ เดินขึ้นไปกันทางนี้นะทุกคน อย่างที่ทุกคนว่านะครับ ผมอาจจะไปที่เอาดอกไม้เนี่ยไปให้องค์หญิงก็ได้นะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าผมเนี่ยทำผิดกฎของเขาหรือเปล่านะ ก็เลย ทุกคน ผมเนี่ยก็จะไปแบบขอโทษนะครับ ถ้าผมเนี่ยได้ทำอะไรผิดไปขอขมาอะไรแบบนี้นะทุกคน ถ้าผมเจอท่านอาจารย์ของเขานะ แต่องค์หญิงเนี่ยมาเข้าฝันผมเนี่ยหลายคืนมากนะทุกคน ตั้งแต่วันนั้นอะ คือผมเนี่ยแทบนอนไม่ได้เลยนะทุกคน ก็คือฝันเห็นแต่น้องสาวองค์หญิงตลอดเลยนะทุกคน ผมก็ขอให้เราเนี่ยโชคดีนะ ขอให้ได้เจอ ต้องระวังนะทุกคน จะพูดแล้วนะโอเคครับทุกคน ตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่ถึงเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคนโหแต่ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าบรรยากาศเยี่ยมเลยนะ ครับทุกคนมันก็ถึงแล้วนะวันนั้นเนี่ยที่ผมมาเนี่ยผมเจอท่านอาจารย์เนี่ยยืนอยู่ตรงนู้นนะทุกคน อยู่ฝั่งนู้นแต่น้องสาวองค์หญิงเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะ ก็เราก็มายังไม่เจอนะทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะเจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมว่าเนี่ยเราต้องนั่งรอเลยเพราะว่าผมเนี่ยก็ลืมเอาสร้อยที่เพื่อนเบสมาให้นะ ผมเนี่ยแบบอยากมาหาเขาจริงๆนะ ก็เลยแบบว่ารีบมาเลยนะทุกคน คือผมทำงานอะไรเสร็จเนี่ย ผมก็หาเวลาเนี่ยเพื่อมาที่นี่เลยนะเอาไงดีทุกคน เราจะนั่งรอกันไหมครับ ถ้าเรานั่งรอเนี่ยก็เราจะรอสักพักหนึ่งเนาะ ถ้ามันเย็นกว่านี้แล้วอ่ะ เราเราเนี่ยก็ต้องกลับบ้านนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายกับเราเนาะทุกคน ถ้ามันมืดแล้วเรายังไม่ได้กลับบ้านเนี่ย เราอาจจะหาทางออก หรือว่าทางกลับบ้านเนี่ยไม่ถูกนะทุกคน เหนื่อย นี่ก็ขอให้เจอนะทุกคน ครับทุกคนเดี๋ยวผมมาเนี่ยผมเนี่ยจะนั่งรอองค์หญิงก่อนดีกว่านะ ถ้าเจอองค์หญิงเนี่ยผมจะรีบเนี่ยตั้งกล้องแล้วถ่ายพี่ๆได้ดูกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยยังไม่เจอองค์หญิงเลยนะทุกคน ก็ผมนั่งรอเนี่ยได้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ แต่ผมเนี่ยไม่มีวี่แววเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีทุกคน ผมว่าเนี่ย ถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราก็ต้องรีบกลับนะ เพราะว่านี่ก็จะเริ่มเย็นเริ่มมืดแล้วนะทุกคน ถ้าแบบเรารอจนมืดอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นอันตรายต่อเรานะทุกคน ผมเนี่ยก็อยากเจอน้องสาวองค์หญิงมากนะทุกคน ผมว่าเนี่ยทุกคน ผมว่าเนี่ยจะลองอธิษฐานในใจดูเผื่อว่าแบบคน คนลับแลเนี่ยเขาแบบมีสื่อ สื่อจิตกันนะทุกคน ผมเนี่ยก็ขอเนี่ยให้แบบจิตของผมเนี่ยสื่อไปถึงน้องสาวองค์หญิงเนี่ยให้ออกมาพบหน่อยนะทุกคน ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ ครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งอธิษฐานนะ แบบให้องค์หญิงออกมานะทุกคน เดี๋ยวถ้าออกมาแล้วเนี่ย ถ้าออกมาหรือไม่ออกมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกพี่ๆอีกทีนะครับ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมเนี่ยนั่งสมาธิอธิษฐานเนี่ยจนเนี่ยน้องสาวองค์หญิงเนี่ยออกมาเลยนะทุกคนกับอาจารย์เขาด้วยนะ ก็ทุกคนครับดูนะครับ ซึ่งอาจารย์เขาเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน ถ้าทุกคนเห็นนะ ผมขาวๆอยู่ฝั่งนู้นนะ คือผมเนี่ยตั้งใจอธิษฐานมากเลยนะทุกคน ที่แบบอยากเจอองค์หญิงนะ ก็เลยนั่งสมาธิเลยทุกคน จนแบบเขาเนี่ยปรากฏตัวให้ผมเนี่ยได้เจอนะทุกคน โอเคครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับองค์องค์หญิงก่อนนะ แล้วก็ผมเนี่ยจะเข้าไปขอขมาอาจารย์เขานะ ที่แบบผมเนี่ยไปทำอะไรผิดหรือเปล่านะ ถ้าผมทำอะไรผิดก็ขอให้อาจารย์เนี่ยอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะทุกคน โอเคครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็ผมเนี่ยจะเข้าไปคุยกับองค์หญิงก่อนนะ ผมจะไปบอกองค์หญิงว่าผมเนี่ยจะไปขอขมาอาจารย์ของเขานะ ซึ่งผมเนี่ยอาจจะไปทำผิดอะไรให้กับอาจารย์เขานะ อาจารย์เลยไล่ผมกลับเลยนะทุกคน ก็จะไปบอกเขานะแล้วก็ไปขอขมา อาจารย์ของท่านนะก็ขอให้ท่านเนี่ยอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ คืออย่าแบบ มีแบบอะไรไม่ดีต่อกันเลยก็คอยเป็น มิตรที่ดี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 กว่านะทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเข้าไปหาองค์หญิงก่อนนะ ครับทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ย ท่านอาจารย์เนี่ยบอกผมว่านะ เขาให้แบบยกโทษให้ผมแล้วนะแต่เขาไม่ได้บอกว่าผมเนี่ยไปผิดเรื่องอะไรเพราะเขาไม่อยากจะพูดนะครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาเนี่ยแบบ อยากให้ผมเนี่ยเข้าไปข้างในนะแต่ ไม่รู้เนี่ยผมเนี่ยจะเข้าไปได้หรือเปล่านะเพราะว่าเพื่อนเบสบอกว่าสร้อยนั้นนะต้อง มีติดตัวไว้นะถึงจะเข้าได้ครับทุกคน แต่ผมก็จะลองให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยได้ดูนะทุกคน ครับทุกคนเนี่ยตอนนี้เนี่ยท่านอาจารย์กับองค์หญิงเนี่ยชวนผมเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินเข้าไปกับท่านนะ ครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยคือท่านเนี่ยจะพาผมเข้าไปนะแต่ผมเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะแต่ท่านอาจารย์กับองค์หญิงเนี่ยเข้าไปได้นะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เฮ้ย คือท่านเนี่ยหายไปแล้วนะ โอ้ คือผมเนี่ย ตกใจเลยนะเมื่อกี้เนี่ยคือคือกระเด็นเหมือนมีใครผลักออกมาเลยนะทุกคน เฮ้ยถ้ามีคนผลักผมออกมาเนี่ย ผมว่าเนี่ยเราเนี่ยอาจจะเข้าไปข้างในไม่ได้นะทุกคนโอเคครับทุกคน แต่ว่าเราเข้าไปข้างในไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่าทุกอย่างเนี่ยที่ผมได้คุยกับท่านอาจารย์นะให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้ฟังนะ โอเคครับทุกคน ครับทุกคนก็เมื่อกี้เนี่ยผมเนี่ยเหมือน ถูกคนเนี่ยผลักออกมา แบบผมเนี่ยจะเข้าไปนะแล้วผมเนี่ยถูกผลักออกมานะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าสร้อยอันนั้นนะสร้อยที่องค์หญิงเนี่ยเคยให้เพื่อนเบสไว้นะทุกคน ก็น่าจะเป็นเรื่องนั้นแหละนะเพราะว่าเพื่อนเบสเนี่ยเคยบอกว่า ตอนที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาเนี่ยใช้สร้อยนั้นนะเป็นแบบที่นำทางนะทุกคน ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็ ตอนแรกเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าต้องใช้สร้อยนะ ผมคิดว่าเข้าไปได้นะทุกคนแต่ก็ ไม่ได้นะทุกคนก็ ผมเนี่ยได้ไปขอขมาท่านอาจารย์แล้วนะท่านอาจารย์ก็ได้บอกว่าแบบ คือเขาไม่ได้เขาแค่เข้าใจผิดนะทุกคนเข้าใจผิดว่าแบบ เราเนี่ยจะมาอะไรกับน้องสาวองค์หญิงนะ คือเขาแบบ แค่เข้าใจผิดนะทุกคนก็เลยแบบไม่ได้อันนั้น ผมก็เนี่ยก็เลยขอขมาท่านแบบให้อโหสิกรรมให้ผมนะ ผมก็เลยบอกเขาไปนะทุกคนท่านก็อโหสิกรรมให้ผมนะ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ย ก็เกือบเย็นแล้วนะทุกคนเย็นแล้วด้วยตอนเนี้ย ตอนแรกเนี่ยถ้าพี่ๆได้ยินเสียง ฝนแบบฟ้าร้องนะ พี่จะได้ยินเสียงฟ้าร้องเลยนะทุกคนก็เหมือนฝนเนี่ยกำลังจะตกนะ ผมว่าเนี่ยเดี๋ยววันหลังเนี่ยผมจะขอสร้อยเพื่อนเบสติดมาตลอดเลยนะทุกคนเผื่อผมเนี่ยจะมีบุญบ้างนะ ถ้ามีบุญเนี่ยผมก็ขอให้ได้เข้าไปเจอข้างในเมืองลับแลบ้างนะทุกคน ใจก็หายเหมือนกันนะทุกคน เอาไงกันดีทุกคนเราเนี่ยจะเดินทางกลับกันหรือเปล่า เราก็ว่าน่าจะต้องเดินทางกลับแล้วนะเพราะว่าเราเข้าไปในเมืองเขาไม่ได้นะเพราะว่า ท่านเนี่ยก็ กลับไป น่าจะเข้าเมืองไปแล้วแหละทุกคน รอบหน้าเนี่ยผมต้องเอาสร้อยมาด้วยนะ ถ้าไม่เอามาเนี่ยเราผมเนี่ยก็อยากเข้าไปข้างในไง โอเคครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะผมว่าผมเนี่ยจะเดินทางกลับละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท้องฟ้าเริ่มมืดลงเลยนะทุกคนมืดมืดแบบมืดลงทุกทุกนาทีเลย กว่าเราจะออกไปจากป่าตรงนี้ได้ก็ เป็นชั่วโมงนะทุกคนเรากลัวเราเนี่ยหลงนะ ถ้าเรามาตอนเช้าๆเนี่ยเรายังมีแบบเวลาเดินทางกลับนะ นี่ก็ มันเรามาเย็นแล้วไงทุกคนเพราะผมเนี่ยก็เพิ่งมีเวลานะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยไว้จะมาหาน้องสาวองค์หญิงใหม่นะ ครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ